<laughs> มีคนน้อยอยากจะกินด้วยนะคะน้องกีตาร์เองจะไม่ใส่พวกน้ำเชื่อม จะเป็นโยเกิร์ตรส ของใคร <laughs> มีคนน้อยอยากจะกินด้วยนะคะน้องกีตาร์เองจะไม่ใส่พวกน้ำเชื่อม นี่ เทใส่แก้วของเราก็นี่เลยค่ะ นี่ เลยค่ะยังเฮอไหม ลูกชายก็บอกว่าจะกินด้วยนะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาเทใส่แก้วเลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาเทใส่แก้วเลยค่ะ เจอค่ะ เลยนะคะผลไม้ที่เรามีอยู่แต่ถ้าใครมีเม็ดเจียใส่เม็ดเจียไปด้วยแล้วก็ใครมีเม็ดงาดำก็ใส่ไปด้วยนะแต่วันนี้น้องกีตาร์หาเม็ดเจียไม่เจอไม่รู้ว่าเขาเอาไว้ไหนแล้วนะคะแล้วก็ตามด้วยโยเกิร์ตค่ะก็จะมีโยเกิร์ตค่ะนะคะวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำผักผลไม้ปั่นกันนะคะ มาค่ะแล้วก็มาทำผักผลไม้ปั่นกันเลยนะคะเป็นผักผลไม้เพื่อสุขภาพนั่นเองนะคะอันดับแรกเราก็จะใส่โอเคนะคะก็จะเป็นแก้วแบบนี้นะคะน้ำผลไม้ปั่นสุขภาพ อร่อย มัน จะเป็นโยเกิร์ตรส ของใคร <laughs> มีคนน้อยอยากจะกินด้วยนะคะน้องกีตาร์เองจะไม่ใส่พวกน้ำเชื่อม จะเป็นโยเกิร์ตรส ของใคร <laughs> มีคนน้อยอยากจะกินด้วยนะคะน้องกีตาร์เองจะไม่ใส่พวกน้ำเชื่อมค่ะเกี๊ยวนี้ทำไม โอเคนะ แล้วค่ะสำหรับใครที่รู้สึกว่า กินผักผลไม้แล้วไม่ค่อยอิ่มแล้วอยากจะได้โปรตีนเพิ่มก็สามารถไปต้มไข่ก็ได้นะคะไข่ต้มจะเป็นไข่ต้มไข่ดาวเอามาเติมใส่ให้เป็นโปรตีนก็ได้นะคะทุกคนเนาะมะเขือเทศไปก่อนนะคะนี่มะเขือเทศนะคะแล้วก็ตามด้วยนะคะแอปเปิ้ลใครมีสตรอเบอรี่มีอะไรก็ใส่ได้เลยนะตามใส่ตามใจที่เราจะชอบว่าเราชอบอะไรนะคะใส่ตามใจค่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ เปล่านะคะแล้วหลังจากนั้นก็ปิดฝาเลยค่ะ นะ ที่อันนั้นหาไม่เจอ แป๊บหนึ่งนะคะหาไม่ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ เจอค่ะ น้องกีตาร์จะใส่โยเกิร์ตไปด้วยนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นโยเกิร์ตนะคะรส ก็สำหรับคลิปนี้น้องกีตาร์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอตัวไปทานน้ำผักผลไม้ปั่นก่อนนะ น้องกีตาร์จะใส่โยเกิร์ตไปด้วยนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นโยเกิร์ตนะคะรส โอเคนะคะก็จะเป็นแก้วแบบนี้นะคะน้ำผลไม้ปั่นสุขภาพ อร่อย มันต้องใส่พวกอะไรนะก็จะใส่ประมาณนี้เนาะแล้วก็จะเติมน้ำเปล่าไปค่ะนะคะเพราะว่าเราอยากได้เป็นผักแบบสดๆทำมาแบบ กินหวานแบบนี้นะคะนี่ก็จะเติมน้ำไปนะคะนี่เลยค่ะน้องกีตาร์จะใส่โยเกิร์ตไปด้วยนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นโยเกิร์ตนะคะรส โอเคนะคะก็จะเป็นแก้วแบบนี้นะคะน้ำผลไม้ปั่นสุขภาพ อร่อย สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ น้องกีตาร์ก็จะไม่ใส่อะไรเลยจะชอบกินแบบผักผลไม้ปั่นเอาทานเป็นมื้อเช้านะคะมื้อเช้าง่ายๆแล้วก็จะได้ทั้งผักผลไม้แล้วก็แบบไฟเบอร์นะคะต่างๆนะคะอันอยู่ในนี้นะคะพวกแก้วนี้ก็โหอิ่มแล้ว นี่ แก้วของเราก็นี่เลยค่ะ นี่ค่ะยาเฮอไหม ลูกชายก็บอกว่าจะกินด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ เจอค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้น้องกีตาร์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอตัวไปทานน้ำผักผลไม้ปั่นก่อนนะคะแก้วนี้ทำไม โอเคนะ จะเป็นโยเกิร์ตรส ของใคร <laughs> มีคนน้อยอยากจะกินด้วยนะคะน้องกีตาร์เองจะไม่ใส่พวกน้ำเชื่อมน้องกีตาร์จะใส่โยเกิร์ตไปด้วยนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นโยเกิร์ตนะคะรสเปล่านะคะแล้วหลังจากนั้นก็ปิดฝาเลยค่ะ นะ ที่อันนั้นหาไม่เจอ แป๊บหนึ่งนะคะหาไม่ นี่ แก้วของเราก็นี่เลยค่ะ นี่ค่ะยาเฮอไหม ลูกชายก็บอกว่าจะกินด้วยเลยนะคะผลไม้ที่เรามีอยู่แต่ถ้าใครมีเม็ดเจียใส่เม็ดเจียไปด้วยแล้วก็ใครมีเม็ดงาดำก็ใส่ไปด้วยนะแต่วันนี้น้องกีตาร์หาเม็ดเจียไม่เจอไม่รู้ว่าเขาไปไหนแล้วนะคะแล้วก็ตามด้วยโยเกิร์ตค่ะ แก้วนี้ทำไม โอเคนะ เปล่านะคะแล้วหลังจากนั้นก็ปิดฝาเลยค่ะ นะ ที่อันนั้นหาไม่เจอ แป๊บหนึ่งนะคะหาไม่เจอ จะเป็นโยเกิร์ตรส ของใคร <laughs> มีคนน้อยอยากจะกินด้วยนะคะน้องกีตาร์เองจะไม่ใส่พวกน้ำเชื่อมก็จะออกเป็นรสชาติแบบผักผลไม้นะคะ ธรรมชาติเลยแต่ถ้าใครรู้สึกว่าอยากจะกินแบบให้มันออกรสหวานเพิ่มน้ำผึ้งไปก็ได้นะคะเพิ่มน้ำผึ้งไปในนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวมะเขือเทศไปก่อนนะคะนี่มะเขือเทศนะคะแล้วก็ตามด้วยนะคะแอปเปิ้ลใครมีสตรอเบอรี่มีอะไรก็ใส่ได้เลยนะตามใส่ตามใจที่เราจะชอบว่าเราชอบอะไรนะคะใส่ตามใจหรือเปล่านะคะแล้วหลังจากนั้นก็ปิดฝาเลยค่ะ นะ ที่อันนั้นหาไม่เจอ แป๊บหนึ่งนะคะหาไม่เจอเราจะใส่โยเกิร์ตไปด้วยนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นโยเกิร์ตนะคะรส สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาทำนะคะผักผลไม้ปั่นเพื่อสุขภาพนั่นเองนะคะอะไรก็จะมีมะเขือเทศนะคะแล้วก็แอปเปิ้ลแล้วก็จะมีอะโวคาโดจะมีผักเคลนะคะที่น้องกีตาร์เอาไปใส่ช่องฟรีซนะคะแล้ว ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาเทใส่แก้วเลยค่ะ แก้วนี้ทำไม โอเคนะ นี่ เทใส่แก้วของเราก็นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะยากเลยไหม ลูกชายก็บอกว่าจะกินด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ มะเขือเทศไปก่อนนะคะนี่มะเขือเทศนะคะแล้วก็ตามด้วยนะคะแอปเปิ้ลใครมีสตรอเบอรี่มีอะไรก็ใส่ได้เลยนะตามใส่ตามใจที่เราจะชอบว่าเราชอบอะไรนะคะใส่ตามใจเลย เปล่านะคะแล้วหลังจากนั้นก็ปิดฝาเลยค่ะ นะ ที่อันนั้นหาไม่เจอ แป๊บหนึ่งนะคะหาไม่ โอเคนะคะก็จะเป็นแก้วแบบนี้นะคะน้ำผลไม้ปั่นสุขภาพ อร่อย ต้องใส่พวกอะไรนะก็จะใส่ประมาณนี้เนาะแล้วก็จะเติมน้ำเปล่าไปค่ะนะคะเพราะว่าเราอยากได้เป็นผักแบบสดๆทำมาแบบ กินหวานแบบนี้นะคะนี่ก็จะเติมน้ำไปนะคะนี่เลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาเทใส่แก้วเลยค่ะ นี่ เทใส่แก้วของเราก็นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะยากเลยไหม ลูกชายก็บอกว่าจะกินด้วย มะเขือเทศไปก่อนนะคะนี่มะเขือเทศนะคะ แล้วก็ตามด้วยนะคะแอปเปิ้ลใครมีสตรอเบอรี่มีอะไรก็ใส่ได้เลยนะ ตามใส่ตามใจที่เราจะชอบว่าเราชอบอะไรนะคะ ใส่ตามใจต้องใส่พวกอะไรนะ ก็จะใส่ประมาณนี้เนาะแล้วก็จะเติมน้ำเปล่าไปค่ะนะคะ เพราะว่าเราอยากได้เป็นผักแบบสดๆทำมาแบบ กลิ่นหวานแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเติมน้ำไปนะคะนี่เลยค่ะ โอเคนะคะ ก็จะเป็นแก้วแบบนี้นะคะน้ำผลไม้ปั่นสุขภาพ อร่อย มันต้องเขือเทศไปก่อนนะคะนี่มะเขือเทศนะคะ แล้วก็ตามด้วยนะคะแอปเปิ้ลใครมีสตรอเบอรี่มีอะไรก็ใส่ได้เลยนะ ตามใส่ตามใจที่เราจะชอบว่าเราชอบอะไรนะคะ ใส่ตามใจหรือเปล่านะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ปิดฝาเลยค่ะ นะ